เห็นแรกก็ตายได้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพายทองเพชรนะคะ วันนี้ ไพบูลย์นะคะมาหา สีดอเงินนะคะ มาเยี่ยมสีดอเงินนะคะ ถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ดูนะคะอ้วนสมบูรณ์มากเลยค่ะ วันนี้ค่ะ เจ๊ไพบูลย์นะคะ กับคุณตาสุพรพามานะคะ วันนี้พามาเล่นด้วยนะคะ โบธรรมดา นี่ค่ะ อ้วนมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูพ่อสีดอเงินต่อนะคะ พ่อสีดอเงินกำลังกินน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ดูค่ะพ่อสีดอเงิน มาแล้วนะคะ พ่อสีดอเงินกำลังกินน้ำอยู่นะคะ ดูแม่ทับทิมนะคะ อ๋อ พ่อบอยบอกว่า พ่อสีดอเงินกำลังจะอาบน้ำอยู่นะคะ จะไปจีบสาวนะคะ จะมาจีบแม่ไพบูลย์นะคะ วันนี้ค่ะ ดูแม่ทับทิมนะคะ ยืนโยกใส่สะโพกไปมาอย่างเดียวเลยค่ะ แม่ทับทิมค่ะ แล้วก็น้องทองเพชรนะคะ น้องทองเพชรก็ โอ้วันนี้วันนี้แม่ใหญ่ไม่อยู่นะคะ อยู่กับ น้องทองเพชรอยู่กับพี่ต้านะคะ วันนี้ค่ะ อยู่กับน้องต้าค่ะ วันนี้แม่ใหญ่พ่อโอยกลับบ้านนะคะ ไปหาย่าให้น้องทองเพชรนะคะ แล้วก็น้องช้างสองเชือก พ่อสีดอเงินแม่ทับทิมนะคะ ดูค่ะพ่อสีดอเงินกำลังเก็บสายยางให้พ่อโวยนะคะกำลังอาบน้ำให้นะคะ โอ้สูงมากเลยนะคะ ฮะ อาบน้ำอยู่โอ้เย็นสบายจังเลย เย็นสบายจัง ดูค่ะแม่ทับทิมนะคะสงสัยอยากอาบน้ำเหมือนพ่อสีดอเงินเลยค่ะ อยากอาบน้ำแล้ว อยากเดินไปเที่ยวแล้ว ตอนเช้ามาค่ะ พ่อหวยกับน้องต้านะคะ อาบน้ำให้น้องช้างนะคะ อาบน้ำให้พ่อสีดอเงินกับ แม่ทับทิมนะคะ แล้วก็น้องทองเพชรนะคะ อาบน้ำเสร็จ ช้างสองเชือกนะคะ แล้วก็อาบน้ำให้น้องทองเพชรก็ค่ะ เดินเล่นค่ะ พาน้องทองเพชรเดินเล่นนะคะ ดูค่ะพ่อสีดอเงินอาบน้ำหล่อมากเลยค่ะ อาบน้ำแล้วเย็นสบายจังเลย สาวไพบุญก็อาบน้ำมาแล้วนะคะ วันนี้สองเชือกนะคะ เดินคู่กันเลยค่ะ ดูแม่ทับทิมนะคะ โยกอย่างเดียวเลยค่ะ โยกจน วันนี้แม่แม่ลำไยไลฟ์สดนะคะ แม่ลำไยปวดหัวมากเลยค่ะ เห็นแม่ทับทิมนะคะ โยกใหญ่เลยกับน้องทองเพชรนะคะ น้องทองเพชรก็เดินอย่างเดียวเลยค่ะ อาบน้ำแล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำใกล้จะเสร็จแล้วจะพาน้องพ่อสีดองเงินกีบสาวนะคะ คลิปกีบสาวนะคะวันนี้ เย็นสบายมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ โอ้ ดูเจ๊ลำพูนนะคะตัวดำเลยค่ะแต่ พ่อสีดองเลยนะคะโอ้ตัวแดงเลยค่ะวันนี้ค่ะ ดูแม่ทับทิมนะคะอ๋อแม่ทับทิมยืนโยกอีกแล้ววันนี้แม่ยายปวดหัวมากเลยเห็นน้องช้างนะคะโยกค่ะ วันนี้รอออเดอร์ผลไม้นะคะโยกใหญ่เลยค่ะ ดูมาแล้วนะคะเจ้าหมูอ้วนเดินมาแล้วนะคะเจ้าหมูอ้วนมาแล้วมาแล้วไม่มีอะไรให้กินครับคุณแม่ไม่มีอะไรให้กินนะครับ ขอเสียงอย่างเดียวเลยน้องทองเพชรนี่ โอ้ค่ะเสียงพ่อสีดองเลยนะคะ พ่อบอยอาบน้ำให้ อุ้ย มาแล้วนะคะกีบสาวมาแล้วห้าขามาแล้วนะคะห้าขามาแล้วนะคะ ห้าขาออกแล้วนะคะแม่แม่ซีขา จะเดินไปหาแม่ทับทิมแล้วพ่อสีดองเงิน ดูน้องทองเพชรนะคะน้องทองเพชรก็ อ๋อเดินอ้อมใหญ่เลยนะคะน้องทองเพชร วันนี้พ่อสีดองเงินกีบสาวนะคะวันนี้กีบสาวลำพูนกับเจ๊ไพบูลย์นะคะวันนี้ค่ะ เจ๊ลำพูนมาแล้วนะคะกับเจ๊ไพบูลย์ค่ะวันนี้ค่ะ ฮะ ใส่ไอ้เงิน บอ มาแล้วนะคะเจ๊ไพบูลย์มาแล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้วนะคะเจ๊ไพบูลย์มาแล้วค่ะ เดินคู่กันด้วยนะคะวันนี้สาวสองสาวนะคะบ่าวหนึ่งนะคะ มาแล้วนะคะ พอสีดองเงินกีบสาวแล้วนะคะกีบสาวลำพูนแล้วนะคะกับไพบูลย์แล้วนะคะ
หลามันใส่ตามอย่างเงี้ย
ดูค่ะ ฮะ
ไหล
เป็นอย่าง
ไม่ได้เป็นไรดอก นี่มันจับ คัดที่หาง
มักบอกขาที่หานะ
ตาไปไหนตา
ถ้าคนทอบ มักมักมักไอ้ขาที่หาบ่
มาขาที่หา
โอ้ควรทอบบอกว่ามักขาที่หาโอ้ มักแห้งตัวนี้ ดูนะคะโอ้จุกจับกันเลยนะคะ รักกันมากเลยค่ะ วันนี้สาวๆมาถึงบ้านเลยค่ะมาหาผู้บ่าวนะคะ มากีบผู้บ่าวเลยนะคะสาวสาวสองชายหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะ ใช่แล้ว ดูดูค่ะเสียงนะคะ เสียงเจ๊ลำพูนนะคะ เสียงดังมากเลยค่ะ ช้างแฝดนะคะ ช้างแฝดลำพูนไพบูลย์นะคะ วันนี้ค่ะ มาเลยนะคะหนุ่มๆเลือกเอาเลยนะคะ หนุ่มๆเลือกสีดอเลือกเอาเลยนะคะ จะเอาเชือกไหนได้เลยนะคะ ดูค่ะ ยัง ดูค่ะโอ้ดูข้อสีดองเงินนะคะ
มามาครับมา
ชอบ
ขับรถ
เจ๊ลำพูนนะคะโอ้ ไปจังไหน เทม พี่เก่ากินยากก่อนแล้วค่ะวันนี้เหมาสับปะรดนะคะเหมาสับปะรดมาแล้ว ตอนนี้น้องช้างกินแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะโอ้พ่อสีดองเงินสูงกว่าเพื่อนเลยค่ะพ่อสีดองเงินค่ะแล้วก็ลำพูนนะคะไพบูลย์ค่ะ ดูค่ะกินอย่างอร่อยเลยนะคะ อร่อยมากเลยอร่อยมากเลยวันเดี๋ยววันหลังจะพา มากินอยู่บ้านของ พ่อสีดองเงินนะคะ
นี่นะ
กินอย่างอร่อยเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ
อีอีนี่ไปนี่เขาไป
อย่าบุกคนทบเข้าป่าเด้อนั่นเจลำพูน
อืม
อย่าบุกเข้าป่าเด้อนั่นอย่าบุกเข้าป่าเด้อ
แตนต่อ
แตนตอดได้นี่มีแตนได้นี่ ระวังแตนตอดเด้อ บุกเข้ามาแล้วแตนตอดได้ เอากินไปเลยแย่งกันทำไมนั่น ดูนะคะโอ้สับปะรดเต็มเลยนะคะแต่แย่งกันกินนะคะ สงสงสัยอร่อยกับพ่อสีดองเงินนะคะ โอ้
เลี้ยงบุฟเฟ่ต์ครับวันนี้
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ค่ะวันนี้บุฟเฟ่ กินได้เลย กินเต็มที่เลยนะคะ อร่อยจังเลยอร่อยจังเลยดูค่ะเจ๊ลำพูนนะคะ จะกินอะไรเจ๊ลำพูนสับปะรดเต็มต่อหน้าเลยจะไปแย่งพ่อสีดองเงินหนูชอบค่ะ
เบิ่งในหัวเนาะ
บ่ สูงเสมอกันเลย แต่ว่าสีดองเงินสูงกว่าหน่อยนึง แมน สีดองเงินแล้วก็ลำพูน แล้วก็ไพบูลย์
นี่
เล่นผมสิเห็น
ตาสะพอนว่าอย่างนะผู้ชายสูงกว่าไม่ยิ่งบ่
ใช่ธรรมดายิ่งใช่ยิ่ง
เอาเอามาเทียบ
อันนี้บ่แม่นเด้ออันนี้ไม่ยิ่งสูงกว่าผู้ชายเด้อ
ยิ่งใหญ่คงใช่นะ
ตาสะพอนบอกว่า ผู้หญิงสูงกว่าผู้ชายนะคะโอ้ผู้ชายสูงกว่าผู้หญิงนะคะแต่แต่พ่อไหวนะคะเตี้ยกว่าแม่ใหญ่นะคะ
ก็คือข่อยก็มีหวยนะ
คนทำบอกว่าก็คือข่อยกับเมียข่อยนี่ละ
สำคัญก็อยู่ว่าที่
เมียข่อยสูงกว่าผัวข่อยเตี้ยกว่า ดูค่ะกินยาน่าอร่อยจังเลยค่ะวันนี้ค่ะ อ่ะพอไว้ พอไว้
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ นะทุกช่องทางของเพจเรานะครับสุดน้อยแต่รักนานๆ
สวัสดีค่ะ
มาโอเค